ใผฮู้จักพ่องเจ้า นี่มันเป๋นเครือๆ เนาะ เนี่ยค่ะ มันเป๋นเครือเจ้า เนี่ย รูปร่างลักษณะแปลกๆ หลายอันหลายอย่างนะคะ มีตั้งแต่ไซส์เล็ก <laughs> แล้วก็ไซส์ใหญ่เป๋นแปลกๆ นะคะ มันเป๋นพืชพันธุ์ทางเหนือนะเจ้า มันมาจากตางเหนือบ้านเฮาเนาะ บ่ฮู้ว่าทางภาคอีสานเปิ้นมีหรือเปล่า แต่เต้าตี้ฮู้อะก็คือตางเหนือตางเจียงฮายอะมีเจ้า เฮายังกิ๋นลำนะเจ้า หลายๆ คนเห็นแล้วก็คงจะถามว่า เอ๊ะ แล้วรสชาติมันเป็นยังไง รสชาติมันจะคล้ายๆ กับไอ้เผือกอะ เผือกที่มันเป็นแง่งเผือกอะ รสชาติมันจะเป็นอย่างนั้น จะเนื้อแน่นๆ นะคะ รสชาติดี ไปดูกันว่าต้นเขาเป็นยังไงนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คือต้นเขายังจะเหลือให้เราได้ดูอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังเหลืออยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ เครือมันจะเริ่มเฉาแล้วนะ มาอยู่ด้านบนค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ คือเครือมันจะเฉาแล้ว เดี๋ยวรู้ว่ามันจะมีมันที่เหลืออยู่หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ มันน่าจะเหลืออีกเยอะนะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าตรงอื่นมีไหม นี่ค่ะ โน่น เราเห็นตรงโน้นอีกอันนึง ตรงโน้นนะคะ เดี๋ยว นี่นะคะ นี่เจออีกหนึ่งนะ นี่ นี่ นี่อีก <laughs> ที่เก่าแก่หายากนะคะ นี่ค่ะ หาเถาไม่เจอ เดี๋ยวก่อน มันแห้งแล้วนะคะ มันแห้งแล้วก็ มันแห้งแล้วมันร่วงลงมา แล้วเราจะเก็บ มันก็ยังมีให้เราเห็นอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือเขาเฉาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลูกเหลือลูกเล็กๆ นะ ลูกใหญ่ๆ ก็เขาร่วงไปหมดแล้วอะ นี่ แล้วเราก็ นี่นะ นี่ นี่ทุกคน นี่ค่ะ บ่ากู้เจ้า เจอเครือมันละ เจอลูกที่อยู่ติดกับเครือมันนะคะ มีลูก เขานิยมเอาไปต้มนะคะ มันเป็นมัน ลูก มันน่าจะไม่มีแล้วนะคะ น่าจะหมดแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันดีกว่านะคะ แล้วมาดูว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะ นี่ลูกเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่ามันเป็นมันชนิดหนึ่งที่มันเป็นเครือนะคะ แล้วก็มันจะเป็นเครือเป็นเถาค่ะ เขาก็จะขึ้นอยู่ตามต้นไม้ ต้นมะม่วงเอยอะไรเอย แล้วแต่เขาจะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือขยายพันธุ์โดยลูกเล็กๆ นี่ค่ะ เวลาเขาร่วงอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ เขาก็จะขึ้นมาเองด้วย ถ้ามันมีลูกที่ตกอยู่พื้นดินเนี่ยค่ะ เขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่เหมือนเดิม มาเป็นเครือเป็นเถานะคะ ก็เติบโตในช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขากินกัน เพราะหน้านี้ค่ะ เครือมันเริ่มจะแห้ง พอแห้งปุ๊บเนี่ย เมล็ดหรือว่าไอ้ลูกไอ้เนี้ยมันก็จะร่วงลงมา พอร่วงลงมาเขาก็จะไปต้ม มาไปนึ่งบ้าง เอาไปทำเชื่อมบ้างแล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเรามาผ่าดูข้างในมันนะคะ ว่าเป็นยังไง เราจะเลือกเอาลูกเล็กๆ ก่อนนะคะ ลูกนี้ อันนี้คือต้มแล้ว แต่ว่าส่วนอันนี้คือยังไม่ต้มนะคะ อันนี้คือต้มแล้ว เดี๋ยวเราจะผ่าดูด้านใน เราก็แกะก่อน เปลือกมันจะง่ายๆ บางๆ เลยค่ะ เปลือกก็จะเป็นเปลือกนี้ ส่วนใหญ่เราจะนิยมลอกเอาเปลือกมันออกอย่างนี้นะคะ นะ ใช้มือก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครสะดวก เราก็ใช้มือแล้วกัน นี่ง่ายดี นี่นะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆ เลย นี่นะคะ นี่นะคะ ข้างในเขาจะเหมือนเผือกนะคะ ทำแทนข้าวได้เลย เราจะผ่าอันสุกให้ดู นี่ค่ะ แต่อันนี้คือที่เราผ่าไปแล้วนะ อันนี้มันเห็นไหมว่ามันจะมีเป็นหนืดๆ ยางๆ มาเนี่ย อันนี้คือดิบนะคะ ถ้าอย่างนี้คือกินไม่ได้นะ มันจะคันนะคะ เห็นไหม มันจะมีความเป็นเมือกๆ ค่ะ มันจะมีความเป็นเมือก แต่นี่คือสุกแล้ว พวกนี้คือสุกแล้ว สุกแล้วจะไม่มีเมือกนะ มันจะไม่คันนะคะ เนี่ย พอสุกแล้วจะไม่มีเมือก อันนี้คือเปลือกมัน สังเกตเห็นไหมคะว่าเปลือกมันจะออกมาแบบนี้ เปลือกเขาจะแกะง่ายมาก หากินยากเหมือนกันค่ะตอนนี้ เอาเล็กๆ แล้วกัน เดี๋ยวแกะอันเล็กๆ ให้ดูนะคะ แล้วเขาสุกเขาก็จะแตกออกมานิดหน่อย ให้แน่ใจว่าคือสุกแล้ว ถ้ามันไม่สุกแกะเปลือกออกไม่ได้ค่ะ พืชโบราณทางภาคเหนือนะ ไม่รู้ว่าภาคอีสานเขามีหรือเปล่า หรือว่าถ้ามีก็คือคอมเมนต์มาแชร์แบ่งปันกันนะคะ ว่าที่อื่นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ